ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกท่านกันด้วยนะครับ <laughs> พรุ่งนี้แล้วเนาะที่คาสึฮะจะเข้าวันที่ 29 ใช่ไหม เออ 29 นั่นแหละ ก็สัญญาว่าจะไม่อู้แล้วกัน เพราะว่าปก stream ก็ขึ้นมาแล้วเนาะ <laughs> ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะปก stream อะ จะไม่มีการอู้หรือขี้เกียจหรืออาจจะนอนตื่นสายแหละ เจอกันประมาณ 1 ทุ่ม แต่อาจจะมีเศษๆนิดนึง เช่นก่อน 1 ทุ่มหรือหลัง 1 ทุ่ม <laughs> อาจจะประมาณทุ่มครึ่งเพิ่งไลฟ์มั้ง <laughs> บางครั้งนะ เพราะว่ามันเตรียมไม่ทันแต่ ตอนนี้ก็เตรียมทันแล้ว เออทำไว้รอแล้ว รอพรุ่งนี้ 1 ทุ่ม ไว้เจอกัน วันนี้ไม่มีอะไรแล้วแต่จริงคลิปนี้ก็ไม่กะว่าจะไม่ลงหรอก แต่ก็เอามาลงนี่ว่ะเอามาลงเอ้ยเอามาลงนี่แหละเออ ก็ โอ้ยปวดหัว ก็แค่อยากได้เพื่อนมาร่วมลุ้นนั่นแหละ เออ เพชรประมาณ 6,000ตอนนี้คือเพชรแม่งเยอะมาก เยอะกว่าเมื่อวานนิดนึงอะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่แม่งเยอะเยอะมากตอนนี้เพชรพร้อมมาก คือถ้าซอฟพิตี้ครั้งนี้ได้คาสึฮะปุ๊บ จะเอาดาบต่อ ไม่สนเลยว่าจะเอาอะไรก็ตาม เอาดาบต่อ ก็ไว้มาร่วมลุ้นกันใน stream พรุ่งนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ไม่มีคลิปลงแล้วจากคลิปนี้ละ วันนี้ก็ bye bye ครับ เอาไว้เจอกัน